สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมวันนี้หายหน้าหายตาไปนานนะครับ พอดีช่วงนี้ โควิดรับประทานนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นโควิดอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์คุยกับทุกคนนะ เพราะว่า <coughs> เจ็บคอนะครับ วันนี้ก็ถ้าพูดไปกระแอมไปก็ขออนุญาตเพื่อนๆด้วยนะครับ แต่ว่าอยากจะมาอัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆฟังกันนะครับผมโอเค ก็ตอนนี้นะครับ ตู้เข้าใหม่ ที่เข้ามานะครับ ในเกมนะครับจะเป็น ตู้บุนเดสลีกานะครับ รวมไปถึงไอคอนตัวใหม่อย่าง Bergkamp ด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ <coughs> แอดคนดีคนเดิมนะครับ จะมาพาชมพร้อมกับเปิดตู้ใหม่ไปด้วยเลยนะครับผม โอเค เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ กิจกรรมก็ยังเป็นกิจกรรมเดิมนะ TOTS อย่าลืมไปซื้อโคนาเต้กันนะครับ โอเค เราไปที่ตู้ ตัว บุนเดสเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราไล่จากล่างขึ้นบนแล้วกันนะโอเคครับ มาที่ตัวแรก เดี๋ยวเราตัดเกรดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ดอนเยลมาเล่นกองหน้าสายเลี้ยงนะครับผม ตัวไฟนะครับ กองหน้าก็ได้ปีกขวาก็ได้นะครับ ตัวแรกดอนเยลมาเล่นสีแดงนะ ค่อนข้างจะใช้ ไม่ผมคิดว่าไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าประตูสีเขียวเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ผ่านช่วงที่มันเป็น meta ของลูนินมาเนี่ย <coughs> ก็ไม่ค่อยจะ work แล้วนะครับ แล้วก็ เจอประตูสีแดงเนี่ยผมมั่นใจว่ายิงไม่เข้าแน่นอนนะครับ ถึงเข้าก็ต้อง ย้ำเยอะๆครับ รอบเดียวรอบแรกไม่เข้าแน่นอนนะครับ แล้วก็ stamina น้อยนะ ตัวนี้เป็น tier ผมให้เป็น tier B นะครับ คือถ้ามีทรัพยากรไม่ต้องไปลงทุนกับมันนะครับ ตัวนี้อ่อนนะครับผม tier B นะ ผ่านนะครับเวลาเล่นผ่านได้ผ่านนะ ถัดมาครับกรานิตชาก้านะครับ TOTS Bundesliga นะครับ เป็นสายส่งแล้วก็สายเสียบนะครับ สีเขียวนะ กองกลางสีเขียวนะครับ CM กับ CDM skill เป็น skill ส่งนะครับ 155 โอเค trait ก็เป็น Challenger ถ้าสมมติว่าเดาถูกก็บวกพลังนะครับ แล้วก็ มี skill บวกกลางสนามก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ตัวนี้เป็นสีเขียวแต่ว่าค่อนข้างที่จะ <coughs> speed น้อยไปหน่อยนะ แล้วก็ stamina ก็ค่อนข้างต่ำนะครับ ผมให้เป็น tier A นะครับ ถ้าใครยังไม่มีวิดฟิลเนี่ย สามารถใช้ตัวนี้แก้ขัดได้นะครับ สีเขียวนะ พอจะ เสียบอยู่บ้าง แต่ว่าตัดบอลเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าส่งกับเลี้ยงเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับผมเล่นรับได้นิดหน่อยเล่นรุกเอาตัวรอดโอเคนะครับ เป็น tier A นะครับสำหรับชาก้านะ ถัดมาครับ <coughs> นิโคลัสชลอตเตอร์แบ็กนะครับ กล้ามผมสู้ได้ปะนี่มีแต่ไขมันนะครับ โอ้บล็อกแรงนะครับบล็อก 12,000 เสียบ 10,000 แล้วก็ intercept เกือบหมื่นนะครับ ตัวนี้ดูดีเลยนะครับ สีฟ้าด้วย ถ้าสีฟ้าเนี่ยจะชนะกองหน้าอย่างที่เข้ามาใหม่ตอนนี้อย่าง Bergkamp นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับท่าบล็อก ผมคิดว่าบล็อกอยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นเลเวล 80 นะครับ น่าจะบล็อกอยู่นะครับ ถ้าเดาชนะสีแล้วก็เขายิงมานะ แต่ผมคิดว่าข้อเสียของชลอตเตอร์แบ็กเนี่ย คือ stamina นะครับ มีแค่ 1,394 นะครับผม แล้วก็ ที่ดีอีกข้อหนึ่งคือบวกพลังตอนอยู่สนามอยู่ ด้านหลังนะครับ แล้วก็มี auto ตัดบอล อัพ auto ตัดบอลเวลเต็มเนี่ย ก็จะค่อนข้างเก่งนะครับผม แต่ว่าถ้าแนะนำนะครับ ถ้าสมมุติว่ามี auto ตัดบอลใส่ตัวอื่นอย่างพวกฟานไดพวกกองหลังที่เป็น 5 ดาวแล้วอัพให้เต็มเนี่ยจะเก่งกว่านะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่น่าเกลียดเลยนะครับ ถามว่าข้อเสียอยู่ตรงไหน ข้อเสียอยู่ตรงที่ stamina ครับ ถ้าสมมติว่าใคร ที่แบบกองหลังครึ่งแรกหรือว่า ครึ่งแรกแบบเสียบไปเยอะแล้วพลังหมดเอาตัวนี้ลงแทนได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องใช้ power play ช่วยหน่อย ถ้าอยากใช้ skill มากกว่า 2-3 ครั้งนะครับ ผมให้ตัวนี้เป็น tier A นะครับผม ถ้า stamina สัก 1,500 1,600เนี่ยผมให้ S เลย แต่ว่า stamina น้อยไปหน่อยนะ โอเคครับ แต่ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ ค่อนข้างเก่งนะครับผม ไปลองใช้กันดูได้นะครับ ถัดมาครับลีรอยซาเน่นะครับ ลงเมื่อไหร่โดนด่าเมื่อนั้นนะ ส่งบอลนะครับ แล้วก็ stamina 1,450มาพร้อมกับท่าส่ง ปีกได้สองข้าง มาพร้อมกับท่าชิ่ง1-2นะครับ แล้วก็ เมื่อชนะ match up นะครับ จะอมตะนานขึ้น 30%แล้วก็ถ้าอยู่ริมเส้นบวกอีก 4.2% นะครับ ตัวนี้ ผมคิดว่าก็ยัง feeling เดียวกับ <coughs> feel เดียวกับมาเล่นนะครับ แต่ว่าเป็นปีกนะ แล้วก็พลังดูดีกว่ามาเล่นหน่อยนะครับ เพราะว่าเกือบหมื่นเกือบทุกช่องเลยทั้งบนและล่างนะครับผม ข้อเสียของปีกอีกข้อหนึ่งคือ stamina ที่น้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็นตัว4ดาวเนาะก็พอจะเข้าใจได้นะครับ ใครที่ยังไม่มีปีกเนี่ย ผมคิดว่าตัวนี้ก็ดูดีนะครับ เพราะว่าเล่นได้ทั้งสองฝั่ง ผมให้เป็น tier A เหมือนกันนะครับ ใช้งานได้แต่ว่า ถ้ามีตัวอื่นที่เป็น meta เนี่ยก็ใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ใช้เป็นตัวจริงได้นะครับผมไม่แย่มาก อย่างผมปัจจุบันเนี่ยใช้ซานโชอยู่ ซึ่งบอกว่ามันระยำนะครับผม ผมอยากจะเปลี่ยนอยู่เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้มาเปิดด้วยเผื่อจะได้นะครับผม ไปกันต่อนะครับซาเน่เป็น tier A นะครับผม ลอยโอเพนด้านะครับ ตัวนี้เป็น ST กับ CF มาพร้อมท่ายิงแน่นอนเลยสีเขียวด้วยประตู กองหน้าสีเขียวจะไม่มีทางยิง ดอนนารุม่ากับฟันเดอร์ซาเข้านะครับผม ไม่ต้องคิดไม่ต้องฝันนะครับ ต่อให้มีท่ายิง 155 แล้วก็ ค่ากองหลังก็ไม่ใช่ค่าประตูอยู่ดีนะครับ รวมไปถึงเพิ่มพลัง 2.8% สำหรับท่ายิงเนี่ย แต่ว่า แพ้สีเนี่ย เราโดนลดพลัง 30% นะครับ แล้วก็ ถ้ายิงเนี่ยก็ถ้าเขาเดาถูกเนี่ยก็ 50% นะครับ ที่พลังเราโดนลดไป ซึ่ง meta ตอนนี้เนี่ยประตูจะเป็นสีแดงซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ กองหน้าสีเขียวก็เลยเล่นได้ยากนะครับ รวมไปถึง เจอฟันได5ดาวที่เพิ่งเข้ามาก่อนหน้านี้เสียบไปอีกนะครับ ผมให้ตัวนี้เป็น tier A นะครับ A ค่อนๆไปทาง B นะ แต่ ผมให้ B แล้วกัน เพราะว่า มันตก meta นะครับ ตัวนี้ถ้าเจอประตูสีแดงทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมรวมไปถึงกองหลังสีแดงก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ส่วนกองหลังสีฟ้าแทบไม่เจอเลยนะครับ ตอนนี้นะ ที่เป็นคนใช้เยอะๆก็มีแค่มารินี่ มีแค่ซัมบอตต้า แต่ว่าแทบจะหาไม่ได้นะครับใน rank ก็ตกเป็น tier B นะครับสำหรับสีเขียวนะครับ ผมคิดว่ามันค่อนข้างใช้ยากแล้วก็จริงๆมันไม่ใช้ยากหรอกมันใช้ง่ายนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะทำประตูได้ยากนะครับสำหรับตำแหน่งกองหน้าที่เราต้องการตัวแบกนะ ก็เป็น tier B นะครับโอเพนด้าถ้าได้มาก็ผ่านนะครับผม ยกเว้นบวก4อาจจะมีลุ้นนะครับ ต้องอัพ stat ดีๆนะ โอเคครับ <coughs> วิกเตอร์โบนิเฟสสีฟ้า ค่อยเป็น โอ้ stat ค่อนข้างโอเคนะครับ ยิง 11,000 power 12,000 stamina อีก 1,500 นะครับ เป็นตัวแก้ทางได้ดีนะครับสำหรับพวก ประตูสีแดง อย่างเช่นพวกฟานเดอร์ซาพวก top meta นะครับฟานเดอร์ซาดอนนารูมาตอนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเจอประตูสีเขียวก็น่าจะยากนะครับ แต่ว่าฟ้าด้วยกันเป็นชไมเคิลอาจจะพอได้ลุ้น แต่ถ้าเป็นประตูสีแดงเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเราดู trait หน่อย มาเป็นท่าหม่งนะครับ ผมเสียดายนะครับ โอเค พลังบวก 7.2% นะครับ ถ้าเป็นบอลสูง แล้วก็ <coughs> ถ้าอยู่ในกรอบเขตโทษบวก 2.8% นะครับ ค่อนข้างใช้ยากนิดนึง เพราะว่าเป็นท่าโหม่งนะครับ เอากองกลางเปิดเข้ามาเนี่ย ถ้าเป็นกองกลางเปิดเข้ามาแล้วได้บอลสูงเนี่ย ก็ โหม่งแรงนะครับ บอกเลยว่าโอกาสรับของประตูสีแดงจะค่อนข้างยากนะครับ ต่อให้เป็นตัวสีดาวบวก0นะครับ เพราะเราชนะสีนะครับ มันจะหักค่อนข้างเยอะ ตัวนี้ลงครึ่งหลังถ้าเจอประตูสีแดงนะครับ แล้วก็โยนโหม่งโยนโหม่งอย่างเดียวขอสัก2ทีนะครับผมยังไงก็เข้านะครับผม โอเค ผมให้เป็น tier S นะครับ มันจะ <coughs> ใช้ยากไปหน่อยเอาเป็น A แล้วกัน ถ้าเป็นท่ายิงพื้นเนี่ยผมให้ S นะครับ แต่ว่าโบนิเฟสตัวนี้เป็นท่ายิงเป็นท่าโหม่งนะครับ ใช้ยากประมาณหนึ่งก็เป็น A ไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่า stat ถ้าเป็น pure stat เนี่ยเป็น S นะครับผมเป็น4ดาวที่ anti meta ตอนนี้นะครับ ค่อนข้างดีครับ โอเค จอนาธานทาครับตัวถัดมา กองหลังเลเวอร์คูเซนอีกแล้ว เสียบแรงบล็อกโอเค แล้วก็ intercept ไม่ค่อยดีนะครับผม รวมไปถึง stamina ไม่ข้าม 1,500 อีกแล้ว <coughs> มาพร้อมกับค่าท่าเลี้ยงนะครับ เสียบแรงขึ้น 4.8% แล้วก็ถ้าชนะ match up ก็บวกอีก 7% นะครับ มาพร้อมกับท่าเลี้ยงสีทองเนาะ โอเค ผมว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ แก้ทางพวกสีเขียวได้ดีนะครับ อย่างพวกโรนัลโด โยฮันคราฟ แล้วก็ตัวกองหน้าสีเขียวตัวอื่นๆนะครับ จะเสียบค่อนข้างง่าย แล้วก็บล็อกเนี่ยก็ถ้าใส่ท่าบล็อกสีทองผมว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าเป็นบล็อกสีเทาอันเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะยังไม่ค่อย work นะครับ เพราะว่าผมเคยลองและเอาโรลองบองบวก4เนี่ยอัพบล็อกเต็มนะครับ แล้วก็ไปบล็อกลูกยิงของอองลี แล้วมันบล็อกไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าท่ามันเป็นสีเงินนะ แต่พอผมเอาท่าสีทองมาใส่เนี่ยมันบล็อกผ่านนะครับ ตัวนี้ก็ไปหาบล็อกสีทองมาให้มัน แล้วก็ตัดบอลหน้าสีทองได้ก็ดีนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ได้เลยทีเดียว แล้วก็ถ้าเจอกองหน้าที่ไม่ใช่สีฟ้าเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ ตัวนี้จอร์ทานทานะครับ ผมให้ CB ตัวนี้เป็น S นะครับผม ค่อนข้างใช้งานได้นะครับ เป็นตัวจริงได้นะครับ ตัวนี้ stat ดูดีเลย แต่ว่าต้องระวังเรื่องการใช้ skill ต้องเดาใจเก่งๆนะครับ แล้วแกจะเก่งนะ โอเคครับ ถัดมา เกเกอร์โกเบลนะครับ โกเบลวู้โกเบลว่าอู้ <coughs> ขออภัยนะครับ โควิดกินนะครับผม เป็นประตูสายชกสีฟ้า ตอนนี้ ประตู meta สีแดงเนาะ มีสีฟ้าเข้ามาเสริมก็ดีนะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมเชียร์ทุกคนนะครับ ควรจะมีประตูทั้ง3สีนะ คือเราเอาไว้แก้เกมด้วยประตูเนี่ยมันจะดีนะครับ เพราะว่าหลังๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเขาจะคิดกี่ชั้นนะครับ ถ้าสมมติพักครึ่งแล้วเราเจอกองหน้าสีฟ้าเยอะๆหรือสีแดงเยอะๆเนี่ยเราเปลี่ยนจากกองหน้า เราเปลี่ยนจากประตูสีแดงด้วยกันที่พลัง stamina อาจจะโดน burn ไปครึ่งนึงแล้วไปเปลี่ยนเป็นประตูชนะสีแต่ว่าพลังเต็มเนี่ยก็ค่อนข้างมีผลนะครับ แต่ว่าเสียดายที่โกเบลเนี่ยเป็นประตูสายปัดนะครับ อาจจะโดนซ้ำง่ายไปหน่อยนะครับ โอเค ต่อยแรงขึ้น 4.8% นะครับ แล้วก็ power play บวกพลัง 2.8% ค่อนข้างแย่นะครับสำหรับ trait รองนะ trait หลักโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าต่อยก็โอเคนะครับ 155 stamina 1,498 ตีสัก 1,500 แล้วกัน ผมว่าค่อนข้างดูดีนะครับ ตัวนี้ผมให้ประตูเป็น tier S นะครับสำหรับ ผมให้โกเบลเนี่ยเป็น tier S นะครับ เอาไว้สำหรับแก้เกมนะ เป็นตัว technical นะครับ ตัวนี้นะ สำหรับแก้เกมนะครับผม อย่าเอามันลงไปตั้งแต่ตัวแรกนะครับ ไม่งั้นจะโดนปั๊มจากพวกอองลีเอา เอ้ย จากพวกกองหน้าสีเขียวนะครับ พวกอาร์นายโยฮันคราฟนะครับผม เอาไว้แก้เกมเวลาเจอตัวกองหน้าแบบสีแดงใหม่ๆ อย่างพวก Bergkamp นะครับผม โอเคครับ <coughs> จะมามูเซียล่า จริงๆ ผมอยากให้มูเซียล่าเป็น 5 ดาวนะ แต่ว่ามันดันกลายเป็นฟอร์เรนเวียสนะครับ โอเค หน้ากลางลุกได้ กลางสนามได้ แล้วก็ปีกซ้ายได้นะครับ มาพร้อมท่าเลี้ยงสีทองนะครับ Destructive Trick Combo ผมอยากเห็นท่าเลย มันน่าจะสวยนะครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าคู่ต่อสู้ใช้ท่าเสียบนะครับ ลดพลัง 4.8% แล้วก็ ถ้าเราชนะก็บวก 7% นะครับ ค่อนข้างดูดีนะ ต่อให้มูเซล่าจะไม่ได้ใช้ท่าเลี้ยงนะครับ แต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามใช้ท่าเสียบเนี่ย ก็พลังลดอยู่ดีนะครับผม ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ stamina อาจจะน้อยไปนิดนึง แล้วก็ physical ด้านล่างเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ผมคิดว่าค่อนข้างน่าใช้พอสมควรนะครับ เป็นตัวทำเกมอีกตัวหนึ่งนะ เหมาะสำหรับ คนที่มี CDM อยู่แล้วนะครับ เอามูเซล่าไปยืนกลางสนามก็ได้นะครับ เพราะว่า เอาไว้ใช้ทำเกมรุกนะครับ เป็น CDM แต่เกมรับมูเซล่าไม่เอาเลยเนาะ ค่อนข้างที่จะ <coughs> ผมอยากได้กองกลางที่ ผมคิดว่ากองกลางที่เกมรับดีกว่านี้จะเก่งกว่านี้นะครับ แต่นี้คือมูเซล่าเป็นสาย pure บุกนะครับผม แต่ว่าก็ไม่ได้เด่นฉูดฉาดไปสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมให้มูเซล่าตัวนี้เป็น tier A นะครับ สำหรับมูเซล่าสีแดงนะครับ โอเค ถัดมาครับอเล็กซ์กรีมาโด เป็นแบ็คได้เป็นปีกได้นะครับ ฝั่งซ้ายทั้งเส้นนะครับ เลี้ยงเก่งส่งไม่แย่ ตัดบอลดี ค่ากายภาพค่อนข้างเหวี่ยงเหวี่ยงนะ แต่ stamina 1,700ก็ไม่แย่นะครับ 1,650 มาพร้อมกับท่าตัดบอลนะครับ แล้วก็อยู่ริมเส้นเนี่ยบวกพลัง 7.2% แล้วก็ท่า match up กองหน้าเนี่ยบวกพลังอีกนะครับผม การค่อนข้างสวยนะครับ ตัดบอลตัวนี้ค่อนข้างเก่ง ผมคิดว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ดีได้นะครับ ตัวนี้ผมให้เป็น tier S นะครับ เพราะว่า เราเจอ meta ตอนนี้สีฟ้าค่อนข้างเยอะนะครับ อย่าง เป้ใส่หน้ากากอย่างอองลีนะครับ ที่มันจะเอามายิงดอนนารุม่าเราเอามายิงฟานเดอร์ซาเรานะครับ คิมาโดเนี่ยน่าจะเสียบได้ดี แล้วก็เสียบอาจจะเบานะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นเสียบทองแล้วเราเดาทางถูกเนี่ยอาจจะเอาอยู่นะครับ เพราะว่าเราชนะสี แล้วก็ตัดบอลเนี่ยค่อนข้างไว้ใจได้นะครับ <coughs> ก็เป็น tier S นะครับสำหรับกรีมาโด ถัดมาครับฟิมปงนะครับ ทีมเดียวกันแต่ฝั่งขวา ปีกแบ็คฝั่งขวาได้หมดทั้งเส้นเหมือนกันนะครับ stat เลี้ยงดีกว่านะ แล้วก็ stat ส่งก็ค่อนข้างโอเคนะครับบล็อกเนี่ยไม่ต้องไปสนหรอกเพราะว่าเราเป็นแบ็คเนาะ เสียบแรงแล้วก็ตัดบอล 8,200 นี่ก็ต่ำไปหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่แย่เกินไปนะครับ ผมคิดว่าถ้าแย่เนี่ยต้องต่ำกว่า 8,000 นะครับทุกคน มาพร้อมกับท่าเสียบแดงแล้วก็โอเค ถ้า match up ชนะเนี่ยบวก 12% แล้วก็ ถ้า <coughs> เราใช้ท่าเลี้ยงเนี่ยบวกพลัง 2.8% ก็เป็นกองหลังเป็นแบ็คที่เอาตัวรอดได้เก่งนะครับ อย่างตอนนี้ผมใช้คิมมิดเนี่ย คือมันปวกกระบาลตรงที่มันไปมี stat เยอะตรงท่ายิงนะครับ ซึ่งใครเขาจะมายิงตรงแบ็คถูกไหมครับ มันไม่มีประโยชน์นะครับ ผมอยากได้อยู่นะฟิมปงตัวนี้นะครับ ให้เป็น S เหมือนกันนะครับสำหรับฟิมปงสีแดงนะ แต่อาจจะจับฝั่งดีๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นถ้าไปเจอกองหน้าสีฟ้าก็อาจจะโดนปั๊มยิงได้นะครับ แต่ว่าตาม stat ตามลักษณะการใช้งานพร้อม trait ทั้งหมดเนี่ยเป็น S นะครับผม โอเค แฮร์รี่เคนนะครับ บุรุษไร้ถ้วยนะ โอ้หมื่นทุกช่องนะครับสำหรับ เกมรุกนะครับ แล้วก็กายภาพเนี่ยมี power กับเทคนิคที่ 10,000 speed แค่ 8,000 ก็เข้าใจได้นะครับ แล้วก็บอลสูงบอลต่ำ very good ทั้งหมดนะครับ มาพร้อมกับท่ายิงพื้น โอเค แล้วก็ บวก 4.8% นะครับ ถ้าใช้ท่ายิงของตัวเองนะครับ รวมไปถึงถ้าได้บอลจากกลางสนามเนี่ย <coughs> ขออภัยครับ <coughs> บวก 2.8% สำหรับพลังถ้าได้ส่งมาจากกลางสนามนะครับ ก็มาพร้อมกับท่ายิงทองก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษนะ ก็ผมคิดว่าสีแดงเนี่ย ค่อนข้างใช้โอเคนะครับสำหรับการเจอประตูสีแดงเนี่ยมันพอได้อยู่แต่ว่าถ้าให้ผมเลือกเนี่ยผมคิดว่าเคนสีเขียวอาจจะเก่งกว่า แต่ว่า เคนสีแดงที่เป็นสีดาวเนี่ยก็จะได้เปรียบกว่านิดนึงตรงที่มันไม่แพ้สีประตู meta นะครับ แต่ถามว่ามีไว้ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ ยิงค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ stamina ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับตัว4ดาวแบบเกือบ 1,600 นะครับ ยิงเกิดมาเพื่อยิงอย่างเดียวนะครับกองหน้าอย่างแฮร์รี่เคนนะครับผม ก็ จริงๆเขาเอาตัวรอดได้พอสมควรนะ เพราะว่าหมื่นกว่านะครับ แต่ว่าต้องไปหา skill สีทองมาให้แกใส่นะครับ ถ้าเราจะหลอกกองหลังฝั่งตรงข้าม ก็เคนก็ยังให้เป็น tier S อยู่นะครับ เพราะว่า stat ค่อนข้างดูดี แต่ผมว่ามันจะใช้ยากประมาณนึงนะ โอเคครับ ก็ S ได้นะครับสำหรับ stat แต่ยังไม่ S บวกเหมือนพวก 5 ดาวนะครับ โอเค <coughs> เรามาดู Florian Wirtz นะครับผม ขอชม stat ที่เลเวล 100 นะครับ วันนี้นะครับ Florian Wirtz สีฟ้านะครับ ตัวค่า meta ประตูโดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟานเดอร์ซาไม่ว่าจะเป็น ดอนนารุม่าไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างปูโย ไม่ว่าจะเป็น กองหลัง UCL บวก 4 อย่างฟานได meta เมื่อก่อนนี้ที่คนรุ่นก่อนๆเขาเล่นกันมานะครับ ถ้าแต่ดูดีนะครับ ยิง 14,000 ส่ง 14,000 เลี้ยง 13,000 นะครับ power อาจจะต่ำไปนิด แต่อีก 2 อันก็ค่อนข้างดูดีนะครับ มาพร้อม stamina 2,001 นะครับ น่าสนใจนะครับ แล้วก็ถ้ายิง 185 นะครับ เป็น S+ นะ ไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษ โอเค trait นี้ไม่ค่อยดีนะครับ เป็น trait power play นะ ผมไม่ค่อยชอบนะครับ แล้วก็ ถ้าอยู่ในattacking third ก็คือแดน 3 นะครับ ก็สามารถบวกพลังให้ตัวเองอีก 6% ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็น CM ที่เก่งนะครับ จริงๆ ทีมผมก็ต้องการนะครับ ตัวแบบนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดลุ้นกัน ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับทุกคน มีตั๋วอยู่ประมาณ 10 กว่าใบนะครับ โอเค ฟอเรนเวียสเป็น S บวกนะครับ ด้วยความที่ชนะประตู meta ด้วยนะครับ ผมให้ตัวนี้นะครับ เก่งมากนะครับ แล้วก็ไปลองใช้กันได้นะครับ การ์ดสวยอีกต่างหากนะครับ ข้อดีข้อหนึ่งคือ stamina 2,000 บวกนะครับ และอัพได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าหินแดงหาง่ายกว่าหินรุ้งนะครับผมฟอเรนเวียสเนี่ยบวก 4 ได้ง่ายกว่านะครับ ก็เก็บหินแดงระหว่าง season ไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคก็ฟอเรนเวียสเป็น S บวกบวกนะครับสำหรับผมนะค่อนข้างเทพนะครับ อยากได้นะ เดี๋ยวทุกคนมาช่วยกันลุ้นด้วยนะครับ โอเค ตู้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาไปดูทีเดียวเลยนะครับ อีกตู้หนึ่งเป็น Bergkamp นะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับ ดูท่าหน่อยสิ มีท่าให้ดูไหม Bergkamp นะครับ ฟิโก้ออกไปแล้วนะ ผมอยากได้แต่ผมไม่ได้นะครับ โอ้ volley เหรอ เป็นท่า volley เหรอ มันจะเท่เหมือนชีวิตจริงหรือเปล่า ที่เลเวล100นะครับ Feeling คล้ายๆ Florian Wirtz แต่ผมว่า Wirtz เนี่ย เกมรุกค่อนข้างดุดันกว่านะครับ ประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าข้อดีของไอคอนอ่ะเนาะก็ใช้ระยะยาวนะครับ อาจจะหาหินมาบวกได้น้อยกว่า แต่ว่า stat เวลาลง rank มันจะบวกพิเศษนะครับกายภาพค่อนข้างเยอะครับ แต่เกมรับไม่เอาอะไรครับ ก็เป็นกองหน้าตัวยิงนะครับ แล้วก็เล่น CAM ได้ด้วย shooting 13,000ยิงหมื่นเลี้ยง13,000ส่ง13,000นะครับ แล้วก็ stamina ค่อนข้างเยอะดีชอบนะครับ มาพร้อมกับท่า The Perfect Attack นะครับ โอ้มีเอฟเฟกด้วย <coughs> ถ้าเจอประตูบวกอีก3%นะครับ น่าใช้น่าใช้นะครับ ตัวไอดอลใครหลาย ๆ คนนะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นแบบ ด้วยความที่ผมเป็นแฟนอาร์เซนอลด้วยนะครับ ก็ชอบแต่ว่า point แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ โอเค trait นะครับ เดาทางถูกบวก7%แล้วก็มีไอซ์แมนโห ถ้าอยู่ในกรอบบวกอีก6%นะครับ ตัวนี้ผมว่ายิงประตูเขียวเนี่ย เข้าแบบเป็นขี้นะครับ ส่วนยิงประตูแดงเนี่ย ผมว่าโอกาสเข้ามากกว่า 50%นะครับ ถ้าได้วัดพลังกันจริง ๆ นะ แบบ trait เท่ากันหรือว่า trait เต็มทั้งคู่เนี่ย น่าจะพอได้ลุ้นนะครับ ประมาณ 50-50 เลยแหละ แต่ถ้าฟันเดอร์ซาอาจจะ 55-45 นะครับ เพราะว่าฟันเดอร์ซาเนี่ยมีค่าสีแดงนะครับ แต่ว่าถ้าใครได้ Bergkamp นะครับ ผมให้เป็น tier S บวกบวกเหมือนฟอเรียนเวียสนะครับ เพราะว่าเก่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้ได้ยาวๆนะครับ ถ้าเปิดได้ตัวนี้นะ โอเคครับ ไฮไลท์ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวสีแดงนะครับ เอ้ยไม่ใช่สำหรับตัว 5 ดาวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ ไปลุ้นกันนะครับว่าเราจะเปิดฟอเรียนเวียสได้ไหมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราล้างดวงกันก่อนนะ เราล้างดวงกันก่อนเป็นข้ามโฆษณานะครับ ล้างดวงกันสักหน่อย เฮ้ย มีแสง แต่ว่าไม่มีหรอกนะครับ ผมทำใจแล้วนะครับ โอเค ข้ามไปครับ โอเคทุกคนมาผมมีตั๋วอยู่ประมาณ10ใบนะครับ เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าตั๋วเราจะได้ไหมนะครับ โอเคเปิดตู้ถูกนะตู้บุนเดสโอเค3 2 1ขอพลังด้วยนะครับทุกคน ผมพลาดฟิโก้ไปประมาณ 15,000 point นะครับ ไม่ได้ฟิโก้แล้วก็ไม่ได้ตำนานตัวไหนเลยด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอสีทองทั้งหนึ่งตัวแล้วกันนะครับไป โอ้โห มันค่อนข้างหนักใจนะครับทุกคน ผมว่าอาจจะไม่มานะครับสีทองนะ ถ้าดวงผมมันเป็นแบบมันแย่หนักนะครับประมาณนี้ โอเคครับโอ้โหทองแดงข้ามเลยแล้วกันนะครับ โอ้โหทุกคนลางไม่ดีแล้วว่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดแม่งหมดตัวเลยนะครับ 1,200 point เนี่ยมา ขอให้ทุกคนช่วยเอาใจช่วยผมด้วยนะครับ สู้ตายขอให้ได้สีทองสักตัวหนึ่งไป ไป โอ้โหไปครับไม่ให้มันตั้งตัวครับขอสีทองหนึ่งใบได้ไหม ติ๊ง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  นำมองเงียวโนเลงเงเขียวลีชงเปียวซอเลงกอราซอเลงกลมอาลัมโบลาโฮลันลม แตก เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ถ้าอยากได้ก็ต้องไปเติมเอานะครับก็เติมตอนนี้นะครับมีราคาพิเศษด้วยนะครับสำหรับ WISDOM TOPUP ใครสนใจก็ทักเพจไปได้นะครับบอกว่าขอราคาพิเศษที่เป็นแบบ Pre-order นะครับรอของไม่นานครับแค่เพียงวันเดียวนะครับผมได้ราคาพิเศษไปเลยนะครับผมโอเควันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวมีการแข่งขันยิ่งใหญ่จากในเกมนะครับจะเป็น guild war แบบ guild war เกมฟุตบอลนะครับเจอกันเป็นกิลนะครับฝั่งละ7คนนะครับต้องมารอดูกันว่า format เป็นยังไงนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้ใน Google Sheet ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วเดี๋ยวก็ เรามาเจอกันครั้งต่อไปนะครับขออนุญาตไปรักษาตัวให้หายจากโควิดก่อนนะครับทุกคนตอนนี้เจ็บคอมากแล้วก็ระคายคอมากนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับผมทุกคนขอให้โชคดีเจอกันนะบ๊ายบาย